ได้แล้วค่ะ ยำดีแกงส้มคิดถึงบ้านมาก นี่แหละค่ะชีวิต
RealWaew เข้าครัว
มาเก็บผักบุ้งกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอาไปใส่แกงส้มนะคะ ตัด กวางตุ้งไปด้วยนะคะ เราจะตัดไปเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปใส่แกงส้มผักสมลม แล้วเดี๋ยวแววก็จะตัดกะเพราด้วยนะคะ เอาไปทำผัดกะเพราด้วย เป็นดอกแล้วต้องตัด <laughs> ก็ผัก พอจำไม่ได้ว่าเขาเรียกผักอะไรนะคะ ตัวนี้ ที่เขาเอาไว้ใส่แกงอ่อมแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวว่าไปหาดูก่อนเขาเรียกอะไร เดี๋ยวเอาไปใส่ ไข่เจียวด้วย กินกับแกงส้มนะคะ แตกดอกเยอะมาก ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้ผักในสวนมาเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งกะเพราใบ อันนี้ไม่แน่ใจใบอะไรเขาเรียก มีทั้งกวางตุ้งแล้วก็ผักบุ้งค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็ทำกับข้าวกัน มาค่ะ เราจะทำแกงส้มแบบคนใต้นะคะ เครื่องแกงส้มของคนใต้นะคะ จะใช้เครื่องแกงส้มแบบนี้นะคะ จะส่วนผสมจะต่างจาก ของแกงส้มภาคกลางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกต่างหากสอนทำแกงส้มใต้แบบใต้แท้ๆเลยนะคะ ก่อนใส่ปลานะคะ แววจะปรุงแกงให้เสร็จก่อน มันจะได้ รสชาติอร่อย ไม่ต้องแบบปรุงหลายรอบนะคะ ก็ใส่มะนาวค่ะ มะนาวสดนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ น้ำมะขามเปียกที่ เรา แช่น้ำไปแล้ว เกลือนิดหน่อยนะคะ พอน้ำแกงเดือดแล้วนะคะ ชิมรสชาติตามที่เราชอบ น้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่ปลานะคะ ค่อยๆใส่ปลาลงไปนะ การใส่ปลาเราไม่ต้องคนนะคะ เราใส่ไปเลย ปลาเริ่มสุก ปลาสุกแล้ว เราจะใส่ผักที่ไปเก็บมาจากสวนนะคะ รอบนี้คนได้แล้วค่ะ เพราะว่าปลาเราสุกแล้ว พอผักเริ่มเปื่อยนะคะ ชิมรสชาติแล้วก็โอเคแล้วนะคะ อย่าให้เค็มมาก และเคล็ดลับ ก่อนที่ว่าจะปิดไฟนะคะ คือราดน้ำปลาลงไปบนน้ำแกงค่ะ ให้น้ำแกงสีสวยก่อนที่เราจะปรุงนะคะ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตราปลาหมึกทิพรส แต่ว่าแววใช้ของเมกาเชฟ ถือว่าเป็นอันเสร็จเห็นไหมคะ หน้าตาน้ำแกง นี่คือน้ำแกง แกงส้มใต้จะหน้าตาแบบนี้นะคะ วันนี้คือใบแมงลักนะคะ มันคือใบแมงลัก ใส่ไข่เจียว มาค่ะทุกคนมากินข้าวกับแวว อาหารเต็มโต๊ะมากวันนี้แววจัดเต็ม อยากกินหลายอย่าง แกงส้ม ไข่เจียว แมงลัก ผัดกะเพรานะคะกะเพราในสวนก็ วันนี้ช็อกโกแลตไปทำงาน แล้วก็ มากินข้าวกับเพื่อนๆเนาะก็มีเพื่อนๆเป็นกำลังใจนะคะ กินข้าวกับแวว ปลาชิ้นใหญ่ๆเลย แกงส้ม ราดน้ำแกง อยากกินมาหลายวันแล้วค่ะแกงส้ม วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดี แกงส้ม คิดถึงบ้านมาก นี่แหละค่ะชีวิตเมียฝรั่ง ต่างแดนมัน จริงๆมันก็ถามว่าสบายไหมก็สบายนะคะ ถ้าแบบไม่ได้คิดมากอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่แบบไม่ต้องทำงาน อยู่ดูแลบ้าน ทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า แววอะชอบทำงานมากกว่า เราก็ต้องรอตามขั้นตอนของการเดินเรื่องเอกสารเนาะ เนี่ยค่ะกิน อร่อย ถูกปากมาก ใบแมงลักใส่ในไข่เจียวแบบเนี้ย มันจะได้กลิ่นใบแมงลักแปลว่าถ้าใส่ไข่ตุ๋นก็น่าจะอร่อยมาก ผักดีงาม <coughs> ไม่ได้กินแกงเผ็ดหลายวันนะ พอกินแล้วเหมือน มันเผ็ด อร่อย เอาผัดกะเพราบ้าง วันนี้ว่าทำผัดกะเพราไก่นะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตชอบกินกะเพราไก่ เดี๋ยวเขากลับมาเขาจะได้กินข้าวด้วย ตอนนี้ที่เท็กซัส อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ แต่ว่าเย็นเฉพาะช่วงเช้า ที่มัน แบบมีหมอก มีเกล็ดน้ำแข็งนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าพอสายๆสักประมาณ 11 โมงอะไรเงี้ย ก็ร้อนแต่ร้อนไม่เยอะแล้ว ไม่เหมือนช่วงหน้าร้อนคือ ร้อนมากๆ แกงส้มอร่อยมาก เดี๋ยวว่าจะมา ทำน้ำพริกแกงส้มนะคะ เครื่องแกงส้มให้ดูว่าเครื่องแกงส้มใต้ของเราเนี่ยเราทำกันแบบไหน ก็เหงานะคะ เหงามาก อยู่นี่ไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่เลยแบบ มีน้อยค่ะ มีแต่มีน้อย คือมันไม่ใช่สังคมคนไทยเหมือนที่เราอยู่ไทยอะเนาะ เพื่อนเราก็ มีน้อยมาก แทบจะไม่ค่อยมีเลย แต่ว่า ก็ต้องทนนะคะ ตอนนี้เราก็ กำลัง เตรียมสอบใบขับขี่อยู่ แกงส้มวันนี้เผ็ด เผ็ดสะใจมาก เราชอบกินผักเยอะๆ ผักเยอะๆเลย ผักปลูกเองอร่อย เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยา แล้วผักบุ้งที่เนี่ยหายากมาก แล้วแบบ มันมีขายในร้านเอเชียค่ะ แต่ว่าแพงมาก คือว่าไม่ได้อยู่ในโซนที่แบบ จะหาของซื้อของสดไทยได้แบบง่ายนะคะ ถ้าว่าไปคือต้องใช้เวลาขับรถเป็นชั่วโมง ซึ่งมันก็ลำบาก แล้วก็ต้องผ่านไฮเวย์ด้วยรถเยอะมาก ก็ไม่ค่อยได้ไปซื้อเท่าไหร่ ก็ผักอะไรที่หายาก ก็ส่วนใหญ่ก็ปลูกทานเองค่ะ ก็ปลูกยากหน่อยที่นี่ เพราะว่าดินก็ไม่ค่อยร่วน มันแข็ง มันแบบแข็งก็คือร้อนก็คือร้อนมาก เวลาหนาวก็คือหนาวอะไรอย่างเงี้ย มันปลูกไม่ได้ทั้งปีอะแบบว่านะ นี่ค่ะ คำโตๆ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ ดูคลิปจนจบ นั่งเป็นกำลังใจหรือว่านั่งทานข้าวด้วยกัน วันนี้อาจจะมีอีกหลายๆคน ที่นั่งดูหน้าจอวันนี้ทานข้าวคนเดียวเหมือนที่แววทานอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ แววก็ทานเป็นเพื่อนคุณให้กำลังใจสำหรับใครที่อยู่คนเดียวตัวคนเดียวหรือว่าเหงานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะคะ ก็ ขอให้ผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปได้นะคะ บางทีการอยู่คนเดียวมันก็มีข้อดีหลายอย่าง ถ้าเรามองให้มันเป็นเรื่องบวกนะ การอยู่คนเดียวเราได้ทบทวนอะไรหลายอย่างเนาะทำให้ใจเรานิ่งด้วยนะคะ ยังไงเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเราแล้วก็อัปเดตก่อนใครด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย